อ่ะทุกคนคลิปนี้นะเอ่อขอถามความคิดเห็นเพื่อนๆนะคะ จะเล่าเป็นนิทานให้ฟังนะคะ ก็คือว่าเอ่อ ยายฟักกับยายแฟงเนี่ยเปิดร้านขายของชำนะ แล้วก็เอ่อขายน้ำปลายี่ห้อหนึ่งเหมือนกันนะ ทีนี้อยู่มาวันหนึ่งนายกก็ไปซื้อน้ำปลายี่ห้อนี้ที่ร้านยายแฟงอ่ะปรากฏว่า พอเอ่อเอาไปกินแล้วเนี่ย น้ำปลาที่ซื้อมา ปรากฏว่ามันไม่เค็ม รสชาติและกลิ่นมันไม่เหมือนกับที่เคยกินเลยอ่ะนายก ก็ ไปโวยวายที่ร้านยายฟัก ฟังให้ดีนะ ซื้อจากร้านยายแฟง แต่ไปโวยวายที่ร้านยายฟักว่าเนี่ยน้ำปลายี่ห้อเนี้ย ใช้ไม่ดีเลย เออกินไม่ดีเลยเออไม่เหมือนที่ซื้อจากเอ่อเมื่อก่อนที่เคยซื้อเออทีนี้ ยายฟักก็เลยถามว่าซื้อจากไหนมา นายกก็เลยบอกว่าเออวันก่อนเนี่ยซื้อมาจากร้านยายแฟงอ่ะทีนี้ยายฟักก็เลยบอกว่า แล้วมาโวยวายที่นี่ทำไมทำไมไม่ไปซื้อที่ เอ้ยทำไมไม่ไปโวยวายที่ร้านยายแฟงล่ะ นายกเนี่ยก็เลยบอกว่า หมดหมดกระปุกหยิบกระปุกผิดอ่ะนายกเนี่ยก็เลยบอกว่าเออก็ยี่ห้อเดียวกันเนี่ยเหมือนกันเลยอ่ะยายฟักก็เลยบอกว่าไม่ใช่สิซื้อมาจากร้านยายแฟง ก็ต้องไปโวยวายที่ร้านยายแฟง ถึงจะยี่ห้อเดียวกัน แต่ยายฟักจะรู้ได้ยังไง ว่ายายแฟงเอามาจากไหนอ่ะเพราะเป็นคนละร้านกันอ่ะทีนี้อยากถามเพื่อนๆนะว่า เพื่อนๆคิดว่า นายก ทำถูกหรือว่ายายฟักทำถูกนะเพื่อนๆลองคอมเมนต์มาหน่อยนะคะ แต่ถ้าคนที่อยากได้เซรั่มไฮยาของแท้และไข่มุกกับขมิ้นของแท้นะคะ ทักถามพี่นุชที่เบอร์นี้เท่านั้นเบอร์เดียวนะคะ ศูนย์ เก้า หก สาม เจ็ด หนึ่ง แปด เก้า แปด ห้า เบอร์เดียวนะจ๊ะ